คุณผู้ชมคะพาขยับไปที่โลกออนไลน์กันหน่อยค่ะหลังจากที่มีสาวรายหนึ่งโพสต์คลิปนะคะว่ามีป้ายปริศนาผูกติดไว้กับเสาสะท้อนแสงบนทางฟุตบาทซึ่งมีข้อความระบุบอกว่าห้ามใช้ฟุตบาทนี้ไปชมคลิปค่ะ
มาเดินอินดี้เนี่ยอินดี้ดาวคะนองตรงนี้เลยอ่า แล้วสิ่งที่เราเจอคือเทศกิจเขียนป้ายว่ารถวีลแชร์รถสามล้อคนพิการให้วิ่งกลางถนนหรือเหาะข้ามไป เฮ้ยมันไม่ได้ไหมอ่ะอะไรอ่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปค่ะที่เธอถ่ายเก็บไว้แล้วก็โพสต์ใน
อืม
Facebook นะคะกรณีที่มีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็เอาป้ายนะคะคือลักษณะไม่ได้พิมพ์หรอกเขียนด้วยมือ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้เชือกไปผูกกับป้ายนะคะแล้วก็มาผูกติดแบบนี้เขียนบอกว่าไม่ให้คนที่ใช้รถวีลแชร์เนี่ยผ่านไปผ่านมาซึ่งก็เกิดคำถามว่าใครกันแน่ที่เอามาติด
อืม อืม
ทีมข่าวของเราค่ะหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็อยากจะไปเห็นด้วยกับตาลงไปในพื้นที่คุณผู้ชมไปที่จุดเกิดเหตุเลยซึ่งต่อมาตอนที่ทีมข่าวลงไปแล้วเนี่ยป้ายหายไปแล้ว
อืม
ไม่มีป้ายแล้วนะคะเหลือแค่เชือกขาวๆตรงเนี้ยที่เขาผูกติดกับป้ายไว้ค่ะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครเหมือนกันนะ
อืม
เอามาผูกติดกันแบบนี้แล้วตรงเนี้ยมีเสาสะท้อนแสงติดเรียงกันเลย
โอ้
สามเสาแล้วก็เจาะพื้นด้วย
แล้วยังมี มีเชือกขึงไว้อีกต่างหาก
ใช่ คือไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกันนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปพูดคุยกับนางแจ่มจรัสนะคะซึ่งก็เป็นประชาชนที่กำลังจะเข็นวีลแชร์คือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยบริเวณเนี้ย
เออ อืม
ไม่เคยมีเสากั้นแบบนี้นะก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมทำไมถึงต้องเอามาปักไว้แบบนี้แล้วตัวเองเนี่ยผ่านตรงนี้บ่อยๆวิธีการตอนนี้ก็คือพอมีเสาปั๊บเนี่ยก็ต้องอ้อม
ครับ
ทำให้การสัญจรไปมาลำบากพอสมควรไปฟังเสียงค่ะ
ถ้าป้ามาป้าไม่ค่อยเห็นทีนะ
เออแล้วเขามาปักไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ป้าไม่ได้มานานแล้วอะ
อ๋อ
ไม่ได้มานานเราก็ไม่รู้ว่าเขามีไว้ไว้ทำไมกั้นไว้ทำไมอะไรเงี้ย
แล้วปกติคนคนเอ่อคนผู้ใช้รถวีลแชร์นี่จะเข็นผ่านไปผ่านมาใช่ไหม
ไปได้นะคะ
อ๋อ
ผ่านได้
อ๋อเข็นไม่ได้
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เข็นไม่ได้แล้วว่างั้น
ค่ะก็ต้องรอขึ้นตรงนี้แท็กซี่
อืม อ๋อแล้วอย่างนี้ป้ารู้สึกยังไงที่เขาเอากลวยมาปักไว้อย่างเงี้ย
ก็ มันสิทธิ์ของเขาอีกอะเขาไม่ให้เราไปก็เราก็ไม่จะทำไง
โอ้คือนอกจากนี้เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีเนี่ยเขาขับสามล้อโยกใช่ไหม
ค่ะ ใช่เขาขับผ่านมาพอดีทีนี้ทีมข่าวของเราก็เข้าไปถามเลยพี่พี่
อ๋อ
ที่ผ่านมาเนี่ยตรงเนี้ยมันเคยมีเสาแบบนี้มาติดไหมสามเสาพี่เขาบอกว่าไม่เคยมีนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันจะตั้งทำไมเพราะเวลามันสัญจรไปมาเนี่ยมันลำบากมากคุณผู้ชม
ครับ อืมคือป้ายที่ติดเนี่ยตอนแรกถ้าเกิดไม่ได้ดูป้ายเลยนะเห็นแค่เสาแล้วมีขึงเชือกไว้อะ
ค่ะ อืม
แวบแรกอาจจะคิดว่ามีคนไม่พอใจมอเตอร์ไซค์ที่ชอบขับมาบนฟุตบาทหรือเปล่าก็เลยไปขึงเอาไว้
อ๋อ ค่ะ
อ่าไม่ให้มอเตอร์ไซค์มาขี่บนฟุตบาทแต่แต่พอไปดูป้ายอ่ะ
คือ อืม
มันไม่ใช่ไง
คือป้ายเนี่ยเขียนไว้ว่า จากเทศกิจ รถวีลแชร์รถสามล้อคนพิการให้วิ่งที่กลางถนนหรือถ้าไม่วิ่งกลางถนนเหาะข้ามไปเลย
เออ ให้เหาะข้ามไปคือไปพุ่งเป้าที่วีลแชร์รถสามล้อคนพิการ
ค่ะ
ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วใครมาติดไว้
อ่า
เออแล้วแต่เขาเขียนว่าจากเทศกิจอะเทศกิจว่าไง
ใช่ คือต้องบอกว่าพอมีการแอบอ้างว่าใช้ชื่อเทศกิจเนี่ยมาติดไว้ตรงข้างบนนะคะตรงต้นเรื่องตรงเนี้ยทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบเอ๊ะพื้นที่ตรงนี้อยู่ในความดูแลของใครก็เป็นความดูแลของสำนักงานจอมทองทีมข่าวของเราก็ไปถามเลยนะคะเจ้าหน้าที่เทศกิจบอกว่าแผ่นป้ายกระดาษดังกล่าวไม่ได้เป็นของเจ้าหน้าที่เทศกิจอย่างแน่นอนน่าจะเป็นฝีมือของพวกที่ชอบนำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดบริเวณฟุตบาทแล้วก็พวกที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนทางเท้ามากกว่า
ครับ อืม อืม
เขาคิดแบบนี้
ครับ
จึงทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดคิดว่านี่คือฝีมือของเทศกิจเอาคนเป็นคนเขียนป้ายแล้วเอาป้ายมาแขวนไว้แบบนี้ส่วนใครจะเป็นคนทำนั้นหลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะยากเพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่อยู่หน้าคอนโดน่าจะมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
เออ อืม เออน่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเทศกิจพูดอย่างนี้หมายความว่าเทศกิจไม่ได้ทำนะ
ค่ะ ไม่ได้ทำ
คนที่ทำคือพวกขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาท
อ่า
แล้วหงุดหงิดพวกสามล้อหรือรถคนพิการวีลแชร์
เออ
ก็เลยไปติดป้ายแบบนี้แล้วจากคนที่เขาบอกปกติไม่มีเสาเสาสีส้มๆ
ค่ะ ไม่มี
แสดงว่าไอ้พวกขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาเสาไปปัก
ใช่
กลางฟุตบาทด้วยเหรอ
แล้วก็เจาะปูนลงไปตรงนั้นด้วยอ่ะเอาสกรูอะไรมาเจาะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมกลายเป็นติดถาวรแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะเดี๋ยวต้องรอเขาตรวจสอบก่อนว่าสุดท้ายแล้วเป็นฝีมือของใคร
โอ้ ครับ
กิจ